ครับสวัสดีกันนะครับผมสวัสดีอีกวันหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ติดตั้งบ้านนะครับสร้างบ้านกันนะครับตอนนี้ก็อยู่อำเภออุทัยนะครับจังหวัดอุ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับออยู่ตำบล บ้านสร้างนะครับอันนี้ลูกค้าท่านใดที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับอยากจะชมบ้านจริงก็ปักหมุดมาได้เลยนะครับตำบลบ้านสร้างอำเภออุทัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับหรืออยากจะ โทรสอบถามผมถึงเส้นทางหรือว่าอยากจะให้ผมพามาชมก็โทรได้เลยนะครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับอ่าหลังนี้นะครับก็จะเป็นบ้านแฝดสองห้องนอนนะครับบ้านแฝดสองห้องนอนตาม standard เลยนะครับ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับตามพื้นที่นะครับเพราะว่าพื้นที่ของคุณน้องลูกค้านะครับก็เป็นพื้นที่ที่จำกัดนะครับก็เราก็เลยจะเห็นบันไดนะครับที่หันมาด้านนี้นะครับให้ถูกทางที่ทางที่เดินขึ้นบันไดนะครับสองตรงที่มุงด้านบนบ้านนะครับก็จะมุงที่ไม่ยาวถึงสี่เมตรนะครับจะมุงแค่สองเมตรนะครับแต่จะมุงเป็นสองห้องนะครับก็จะดู ดูจำกัดพื้นที่นะครับให้ให้อยู่ในบริเวณพื้นที่บ้านนะครับโดยที่ไม่ให้ออกมาที่บริเวณถนนนะครับอันนี้ก็ถ้าทุกคนสอบถามมานะครับบ้านหลังแฝดสองห้องนอนราคาเท่าไหร่นะครับแล้วก็การทำสัญญายังไงนะครับ <coughs> บ้านแฝดสองห้องนอนหลังนี้นะครับถ้าเป็น standard เลยก็จะอยู่ที่ราคา ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับถ้ารวมส่งที่อยุธยาก็จะอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับอันนี้ก็คือรวมทั้งค่าส่งนะครับแล้วก็ติดตั้งนี่คือเราติดตั้งให้ฟรีนะครับตามปกติอยู่แล้วนะครับส่วนเสาปูนหินทรายที่อยู่ด้านล่างบ้านก็คุณลูกค้าก็จะเป็นคนซื้อเตรียมไว้นะครับอ่าส่วนที่ต้องการยกสูงเท่าไหร่นะครับก็สามารถปรึกษาได้นะครับ อาจจะไม่ต้องการสูงขนาดนี้นะครับอาจจะเป็นต้องการต่ำขนาดนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าต้องการนะครับเราก็แค่มีหน้าที่ไปต่อเสายกสูงให้นะครับ อ่าสูงแต่ไม่เกินนะครับไม่เกินก็คือไม่เกินเสาสามเมตรนะครับฝังลงห้าสิบก็จะเหลือแค่สองเมตรห้าสิบนะครับตามแบบนี้เลยนะครับจะได้ขนาดนี้เลยนะครับก็คือสองเมตรห้าสิบนะครับก็ สามารถทำชั้นล่างได้นะครับทำเป็นบ้านสองชั้นได้นะครับจะทำออฟฟิศชั้นล่างหรือจะทำเป็นบ้านปูนด้านล่างก็ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่คุณลูกค้านะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะครับฝากติดตามนะครับแล้วก็ฝากทางเพจโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับแล้วก็อยากจะได้หลังขนาดไหนสองห้องนอนสามห้องนอนนะครับหรือสี่ห้องนอนเราก็มีแต่ละแบบตามขนาดที่เราทำให้อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นหลังนี้ก็จะเป็นสองห้องนอนนะครับกว้างก็คือด้านหน้านี่คือเก้าเมตรนะครับด้านลึกไปด้านหลังนี่คือเจ็ดเมตรนะครับแล้วก็ห้องนอนก็คือกว้างสามคูณสี่เมตรทั้งสองห้องนะครับหลังนี้จะไม่มีห้องน้ำด้านหลังนะครับเพราะว่า พื้นที่ไม่พอก็ทำห้องน้ำไม่ได้นะครับก็ถ้ามีห้องน้ำก็จะอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นสามพัน บาทนะครับตามที่บอกในคลิปวิดีโอบางบางหลังนะครับที่ลูกค้าไปต่อเติมนะครับอันนี้ก็ ฝากไว้นะครับราคานี้คือเป็นราคาที่สามารถรับได้นะครับเป็นราคาที่ทุกคนทำได้นะครับแล้วก็ทางเราก็พร้อมสร้างแล้วก็พร้อมทำให้ได้นะครับก็ อ่าเดี๋ยวจะพาชมด้านบนบ้านสักนิดนึงนะครับเผื่อทุกคนอยากจะชมด้านบนบ้านกันนะครับ ตอนนี้ทีมช่างก็กำลัง ทำบันไดอยู่นะครับด้านบนบ้านก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เหลือบันไดนะครับ อ่าถ้าขึ้นมาบนบ้านก็จะเห็นเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็คือเป็นห้องโถงตรงกลางเลยนะครับแล้วก็เป็นห้องนอนสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ ด้านหน้านะครับเพื่อที่จะนั่งเล่นหน้าบ้านได้เลยนะครับแล้วก็ ดูวิวถนนได้เลยนะครับหลังนี้นะครับ อ่าก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ยังเหลือสีรอบสุดท้ายนะครับลงเงาก็จะสวยกว่านี้นะครับตัวนี้ก็คือแค่เพิ่งรอบแรกนะครับ ก็ ฝากทุกท่านนะครับถ้าอยากได้บ้านนะครับมั่นใจและไว้วางใจทีมช่างเรานะครับโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับโทร ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับหรือ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด ศูนย์ นะครับฝากโทรแล้วก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ ตรงนี้ประตูก็จะเป็นประตูชุดบานไม้ประดู่นะครับอ่าจะให้ดูพื้นถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ จะสวยเงาอย่างนี้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ฝากขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ติดตามทางโชคประยูรบ้านไม้เรือนไทยนะครับรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็ติดตั้งบ้านทั่วประเทศนะครับก็ฝากสวัสดีแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะครับอ่า